มับเข้าให้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นไนท์และมาเปิดรายการ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตของคุณสุภสิทธิ์กัน เพราะว่าตอนนี้คุณสุภสิทธิ์เขาขาหักเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สวัสดี
อ๋อนี่คือรายการตีท้ายครัวใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะคุณสุภสิทธิ์
ไม่ได้เป็นยังไงหรอกใช้ชีวิตปกติ แต่แค่ในความปกติจะไม่มีความปกติอยู่ ก็ถ้าให้เลือกได้นะ ถ้าเกิดว่าจังหวะนั้นนะแม่งแบบเอาแขนหรือขาถ้าเลือกได้นะกูจะเลือกแขนแม่งแบบพอเป็นที่ขาแม่งแบบไปไหนมาไหนยากชิบหายเลย
อยาก อยากวิ่งไหม
อยากวิ่ง
และดู นี่คือชีวิตประจำวันของคุณสุภสิทธิ์ที่ต้องทำ
อันนี้อาหารเสริม
ทั้งยาเยอะแยะมากมาย
มันไม่ใช่ยา นี่มันเป็นอาหารเสริม อันนี้เป็นเสริมโปรตีน โปรตีนคือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมอันนี้จะเป็นพวกถั่วเหลือง อันนี้จะเป็นวิตามินซี อันนี้เป็นแคลเซียม แคลเซียมแบบข้อต่อ อันนี้เป็นแคลเซียมอีกอันนึง แล้วก็อันนี้เป็นโอเมก้าสาม น้ำมันตับปลา ช่วยเพิ่มความฉลาด
ก็คือเอาทุกอย่างอะตอนเนี้ย
เอาทุกอย่าง ตอนนี้กินทุกอย่างจริงๆทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆ
<laughs>
แล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมไปออฟฟิศนะ เพื่อที่เอาชีวิตรอดก็อย่างแรกนะ
ใช่
ถ้าเราจะออกไปข้างนอก สำหรับคนขาหักก็คือพลาดไม่ได้ก็คือนี่ อันนี้คือสี่ขาเขาเรียก แล้วก็ยา ไอ้พวกนี้แหละแต่เก็บใส่นี่ไป ก็นี่ <laughs> พลาดไม่ได้ เป็นที่ฉี่ครับ เพราะว่าห้องน้ำออฟฟิศอะแม่งแคบ แล้วแม่งแบบทำอะไรแม่งก็ติดไปหมดเขาเขาเลยต้องใช้นี่แบบไปแอบเยี่ยวอยู่หลังม่าน ขาดไม่ได้คือชูเปียก หมดแล้วประมาณนี้แหละ ไปไปทำงานทำการนะ ต่อไปก็คือการเดินทางไปยังออฟฟิศครับ เวลาแบบว่าคนเราแบบขา คิดว่าขาด้วนแล้วกันตัวเอง ถ้าถ้าเราขาด้วนอ่ะ เราต้องยกเท้าสูงขึ้นเลย แล้วก็ลุก แล้วก็ใช้มือดันเอา อึ๊บ เห็นไหม
ตอนแรก ตอนแรกยังทำแบบนี้ไม่ได้ ต้อง ต้องมีคนพยุง
ใช่ ใช่ อันนี้มันเอาสองอาทิตย์แล้วไง แบบแผลไม่เจ็บแล้ว
ใช่
อันนี้ก็คือการเดินนะฮะ โดยการกดน้ำหนักลงไปแล้วก็กระโดดกระข้ามโดยที่ไม่ใช่ขาขวา ตัวเองบอกเลยว่าตอนนี้คือใครท้าเขาให้แข่งกระต่ายขาเดียวเขาแบบชนะหมดอ่ะ เขาเซียนมากเลยตอนนี้ อันนี้คือขึ้นรถ
ค่ะขึ้นรถ
เซียนมากอะตอนนี้ดู หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เรียบร้อย เสร็จแล้ว พร้อมที่เหลือก็ต้องให้คนดูแลคอยเก็บของที่เราทิ้งไว้ให้เฮ้ยอากูก็มา
เอาอะไร
วันนี้คนมาออฟฟิศเยอะเลยเต็ง อ่ะ
อ่าวันนี้เรามีผู้ช่วย
มาช่วยครับอากูสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม้อยู่ไหน
โกสวัสดีค่ะ
นี่อยู่หลังรถพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ้โหรอรอนานแล้วครับพี่
ครับ
พระเอก เอ็ม วี
อ๋อเออว่ะเออวันนี้มีถ่าย เอ็ม วี
เดี๋ยวพี่เจอครับเจอครับเจอครับ
เชิญครับ
โอเค
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยครับ
ครับยินดีครับยินดี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทนายก่อนไหมครับ
เอาได้ได้โทษครับโทษครับโทษครับแดดร้อนครับแดดหลบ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 ครับหลบครับ
เด็กเด็กเด็กมันตื่นเต้นนะพี่เออไอ้ก็วันนึงครับไอ้ก็ไอ้ก็วันนึงโอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับให้เชื้อโรคไม่เข้า เลยครับพี่
โอเคครับ วันนี้ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวพี่ถ่าย เอ็ม วี ผมครับผมเดี๋ยวผมมีบทให้
ครับ
เดี๋ยวให้พี่อ่านอ่านบทเดี๋ยวเดี๋ยวซีนแรกพี่ที่นั่งร้องไห้ครับพี่ร้องไห้ได้ได้ไหมครับ
ครับ ลองลองได้ครับ
ได้แล้วพี่เก่งผมเชื่อพี่เก่งน้ำตาพี่ไหลออกมาเลยปื๊บปื๊บปื๊บพอถึงท่อนตกปุ๊บพี่ดูดน้ำตากลับเข้าไป
ครับ เออ
ง่ายง่ายง่ายบทบทง่าย
อึ๊บอึ๊บเข้าไปเหมือนเราสักขี้มูก
ใช่ใช่ ผมเตรียมเตรียมเสื้อให้พี่นะครับ
อ่ะครับขอขอดูเสื้อหน่อยครับ
อ่าเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ
อ๋อเปลี่ยน
เปลี่ยนได้เลยครับ
อันนี้คือเสื้อพระเอก เอ็ม วี
เสื้อพระเอก เอ็ม วี ครับ
ต้องต้องได้อย่างนี้ดิทีมงานเออ
ครับ น้องก็
เออ
จ้างมาก็แพงอยู่ครับ
เออ
โอ้พี่เอามากครับสวยครับพี่สวย
เดี๋ยวชอบเลยเนี่ยขาดขาดเนี่ยเหมือนแคร์พี่อาร์โอน่า
เอาไม่ใช่อย่างผมเขาใส่อย่างเงี้ยแหละ
เรียบร้อย เซ็กซี่
เออ
เสื้อทำมาจากขนแกะครับ
เหมือนพระเอก
คนแกะ
ขนแกะ
อันนี้ขนหน้าอกกูจ้ะ
จริงเหรอ
ข้าวขนหน้าอกพี่เอง
เอาตามฝาด
โอเคแล้วเดี๋ยวเราถึงคิวพี่เรียกด้วยนะ
ได้ครับเชิญพี่พักผ่อนกับกับบรรดาสาวๆผมเตรียมมาสาวๆไว้แล้ว
อ่า ขอบคุณมากครับ อ๋อนี่คือ พี อาร์
พี่เลือกเลือกเลือกไซส์ได้เลยว่าเอาไซส์ไหน
เลือกซ้าย
ชอบเฮฟวี่เวท
ไม่พี่เบสพี่เบสครับแต่แต่ทำเบาๆนะพี่เจาะเจาะเลือดมา
ป่วยเหมือนกัน
เจาะเลือดมาใช่ต้องต้องเช็คต้องเช็คว่ามีอะไรมีสะอาดจริงหรือเปล่า
ป่วยเหมือนกัน
มันคืออย่างนี้วะ แบบฝึกมึนบออะไรอย่างเงี้ย
เหล็กจริงเปล่าอะไร
เฮ้ยได้เหรอ ย่ออันนี้ไอ้ฝึก
เฮ้ย
แม่
ชนะไปเลย
โย่ โย่
ดารานักแสดงกำลังเตรียมตัวอยู่นะเดี๋ยวจะไปถ่าย เอ็ม วี ให้กับช่อง เอ โอ เค เจ ครับเป็นเพลงใหม่ที่ชื่อว่าเพลง
คนละชั้น
คนละชั้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแตกต่างกันสมบูรณ์อ่ะแต่ละเพลงเต็มๆยังไงก็เดี๋ยวไปฟังที่ช่องเขาแล้วกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ เดี๋ยวไปดู เอ็ม วี ก่อน
ใช่อันนี้เป็น เอ็ม วี อย่างเดียว
ไหนทำก็เป็นง่ายๆเดี๋ยวเราดู
ง่ายๆอันนี้ผมเป็นพระเอก
ได้พระเอก
พระเอกนะ
พระเอก
พระเอกพระเอก อ่ะต่อไปครับก็จะไปเริ่มถ่ายซีนแรกนะของเพลงอ่าคนละชั้นร้อยเปอร์เซ็นต์มา
คนละชั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเข้าลง
ครับผม
ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้พี่แต่ว่าต้องหันหลังเข้า
นี่เหรอ
ใครให้ไปไหนก็ต้องไป
<laughs> ชีวิตไม่สามารถ control เองได้
ตื่นอารมณ์นะครับร้องไห้ทั้งเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงไปจนจบเพลงมึงก็โศกเศร้าไปอินตามตามตามเพลงไป
อ่า ลอง อ่าโอเคได้ก็ช่วงนี้ก็คือเขาฮิตกันสเก็ต
สเก็ต
กูก็มีเหมือนกัน
เฮ้ยไงวะ เฮ้ย พอพอนี่พอ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หัวทิ่มไปจัดเลย
เขาเป็นนั
พี่ไถมา พี่ไถตามมา ไถด้วยไถมาไถตามมา เอ้า ท่อนโซโล่โซโล่ใหญ่หน่อยโซโล่ใหญ่หน่อย
เทคแรกผ่านไปแล้ว
สุดยอดมากครับ
ผู้กำกับว่าไงคะ
สุดยอดเลยครั้งเดียวผ่านเลยอันนี้คืออันนี้หัวแดงๆนี่เคยตบตบไปเมื่อกี้
ตบเมื่อกี้ เป็น
ผมดูหัวแดงเลยจ้ะ
เหมือนคนเป็นโรคกันนะแบบโอเคครับจบไปแล้วครับกับซีนพระเอกซีนแรกเป็น
โอ้
เช่นสิแหละ
ซีนที่เรียกได้ว่าดราม่ากันระงม
เดี๋ยวโอ้ยร้องไห้กันใหญ่อะทางบ้านอะ
ทั้งโรงคือแบบร้องไห้แน่นอนถ้าเกิดได้เจอฉากนี้เข้าไปก็คือแบบว่ามันเดอะเวมันแบบว่ามันเก่งแล้วก็แบบหล่อไม่ไหว
คนคนอวยตัวเอง
โอเคต่อไปก็เป็นแบบซีนของคนอื่นนะนางองนางเอกอ่ะเราก็ไปพักกันก่อนแล้วถ่ายเป็น
โอเค
insert ให้ดูแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่าบอกเลยว่าขาหักนี่คือไม่มีอุปสรรคสำหรับการถ่ายทำทุกอย่าง
ยิ่งยิ่งแบบว่ามีอะไรเล่นอีกเยอะ
<laughs> ยิ่งขาหักยิ่งตลก
ขึ้นไป
หรือว่ากูเกิดมาต้องมาทางนี้เท่านั้นวะ
ต้องมาทางนี้เกิดและงานอะไรมาเลยเทมาเรื่อยๆยอด
เกิด อ๋อเออว่ะกู
ถึงแม้พี่หายไปแล้วพี่ก็ต้องนั่งวีลแชร์ต่อ
ใช่ มันเป็นคาแรค
<laughs>
อ่าก็ เอ็ม วี เสร็จแล้วนะครับก็พี่ๆขอบคุณมากครับ
อะไรครับผมมากครับ
พี่ๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่พี่เล่นดีมากเลย
ขอบคุณครับก็
แบบผมไม่ผมไม่ไม่เผื่อใจเลยผมให้พี่มาทั้งหมดเลย
ก็ขอบคุณมากนะครับพี่
ยินดียินดีครับจำมือจำไหมฮะโอเคครับผม
ครับ ครับผม
อุ้ย เขาอย่าไปไอ้นี่เขาอย่าไปแตะเขา
พี่เขา พี่เขาไม่ถือตัวเลย
ไม่ถือตัวไม่ถือตัวเขาไม่มีอะไรให้ถือแล้วตอนนี้
ถือไม่ได้
เขาถือถืออะไรไม่ได้เลย
กูเด่นไหมกูเด่นใช่ไหมคลิปนี้
มึงพระเอกเลย
พระเอกพระเอก
พระเอกเลยฮะโอเคฮะก็เสร็จไปแล้วกับ เอ็ม วี ของอาร์มฮะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันหิวข้าวยัง
หิวมากๆ
อ๋อโอเคนายหิวแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินฮะ
กำลังจะกินข้าวค่ะ
เฮ้ยหลังจากถ่าย เอ็ม วี เสร็จก็เนี่ยพระเอก เอ็ม วี ครับนอนซึมเป็นคนหมดพลังอยู่เราก็จะมาหาอะไรกินกันนะนายไปซื้อมาแล้วซื้ออะไรมาบ้างตัวเอง
ซื้อผลมะเขือแล้วก็แจ่ว
ผลมะเขือ
แล้วกับผักลวก
อ๋อก็ผักรวมมาอย่างนี้เป็นแบบว่าคลีนคลีนนะ
แล้วกับหมูทอด
หมูทอดไม่กินละ
กึ่งกิน
ไม่กินละมันแบบ โอ้ย
ข้าวเหนียว
หมับเขาให้ สามสองหมับเขาให้
อร่อยเลย
เฮีย
ข้าวเหนียวอันหนึ่ง
มันเลยอร่อยอร่อย ป๊าบขอตัวไปซัดโฮกก่อน มาโจรขโมยหมู โจรขโมย
มาเขาให้
โจรขโมยหมู
อุ้ยอร่อยจัง
อร่อยนะหรือว่าเราหิววะเดี๋ยวขอตัวไปซัดโฮกแล้วครับ ให้ดูว่าเขามียากินไม่ใช่ยาดิเขาต้องเรียกว่าอาหารเสริมให้ดูหน่อย โคตรเยอะ อันนี้แค่อาหารเสริมอย่างเดียวฮะ
ยังไม่ครบด้วย
ยังไม่ครบใช่ตอนมื้อเช้าจะมีพวกน้ำมันตับปลา มีประมาณแปดเม็ดที่ต้องกินอันนี้คือแบบว่าตอนเย็นแล้วจะน้อยเดี๋ยวตอนวันนี้วันนี้เพลินวันที่มาถ่ายวันนี้เป็นวันจันทร์โอพนามีไลฟ์สดก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะขึ้นไปชั้นสองยังไงแล้วก็ ไปถ่ายยังไงอะไรยังไงให้ดูเบื้องหลังแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้กินอาหารเสริมก่อนนี่สามสองหนึ่งหมับเขาให้ เราทำการเดินทางขึ้นไปไลฟ์สดกันดีกว่าวันนี้มีไลฟ์สดวันจันทร์นะครับมันมีไลฟ์สดของโอฮาน่าปะ
และตอนนี้นะครับเราจะไปดูบุคคลที่สู้ชีวิตด้วยตัวเองมานับหลายเดือนแล้วนะครับจนเขาทำเรื่องนี้เป็นเรื่องเสี่ยงมากๆแล้วนะครับเราจะไปดูกันนะครับผมตอนนี้นะครับเขากำลังจ้องจ้องมองมองครับว่าทำยังไงต่อไปดีฮะ คนเดียวได้หรือไม่ครับหรือว่าต้องให้คนช่วยครับ
คนเดียวได้คนเดียวได้
อ่าคนเดียวได้นะครับเราจะมาคอยประคองไปกันเรื่อยๆนะครับดูเขาเขาหันหลังครับหันหลังเอาตูดลงตอนนี้เอาตูดลงไม่เหมือนคนอื่นครับคนต่อไปเอาหน้าขึ้นจะขึ้นมาไหนเอาหน้าขึ้นเดินเดินแต่เขาเอาหลัง
หลัง
เอา
เป็น
หลังนะครับ
เป็นเคล็ด
โอเคครับเขาใช้ท่า
ว่าทำทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดมีคนช่วยมันจะพากันล้ม
พากันล้ม
ใช่
ก็เลยตัวคนตัวคนเดียว
ก็เลยตัวคนเดียว
เบิร์กมาขึ้นไปแล้วครับเขาขาหนึ่งก้าวขึ้นก่อนดันพร้อมกับมือสองข้างนะครับปึ๊บเป็นละเป็น
ปึ๊บมา ชึบ ปึ๊บ
จังหวะไปเป็นจังหวะไปอ่า
อ่านี่ตีโค้งตีโค้ง
เอาตีเขาทำไงดีเขาทำไงดี
ตีโค้งโค้งตาม
เอาเขาผิดเขาหันหลังอย่างนี้นะครับผมเป็นการใช้หัวไหล่นะครับทำธรรมชาติมากนะครับ
อ่า ธรรมชาติแมงเบิร์ดเกิดมามีขาเดียว
เขาธรรมชาติมากๆนะครับขาที่สัมผัสไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอารถไปด้วย ลืมลืมหยิบรถ
เดี๋ยวด้วย
เอาแป๊บนึงเดี๋ยวกูลงไป
เดี๋ยวเอาหยิบให้หยิบให้หยิบให้
อ่า
อันเหนื่อยการพักของเขาเลยครับก็ขึ้นมาครึ่งทางพักนะครับแล้วเขาอาจจะเห็นเขาอยู่ที่เกาะร้านอย่างนี้ขึ้นบันไดสองร้อยขั้นเขาสามารถขึ้นมาแล้ว
อ่า วัดใช่
ขึ้นมาแล้วไปประชิดทุกอย่าง
ใช่ภูกระดึง
ครับผมถูกต้องครับเขา
ภูทับเบิก
ถูกต้องไปพิชิต
ก็ไปก็ไปมาแล้ว
เรียบร้อย
ก็ขึ้นทางเนี้ยทั้งภูเลยทางเนี้ยนะ
อ่าเห็นเขาไม่ต้องเห็นเขาไม่ต้องช่วยนะครับเขาขึ้นได้ด้วยตัวเองนะครับจะทำเขาเป็นคนพิการนะก็คือคน
ใช่
ปกติทั่วไปเหมือนเราเนี่ยแหละมีแขนมีขาครบแต่แค่ใช้ไม่ได้
ใช่
อย่างหนึ่งนะครับเขามาแล้ว
โคตรมีกำลังใจเลย
สุดยอดแล้วครับผมครั้งหนึ่งในชีวิตคุณเคยพิชิตชั้นสองของโอน่า นะครับเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้วแล้วเขาจะสำเร็จหรือไม่ การขึ้นบันไดพิชิตครั้งหนึ่งในชีวิตคุณเคยพิชิตชั้นสองohanaทำสำเร็จแล้วนะครับ
โอ้ยเหนื่อยสัตว์ โอ้ยข้างหลังก็เหนื่อย ข้างหลังข้างหลังก็เหนื่อย
อ่าขึ้นได้แล้ว
เอารถขึ้นมา อ่าเราก็มาถึงตูไลฟ์สดของโอฮาน่า
นี่คือเบื้องหลังการไลฟ์สดนะครับ
ใช่ข้างหน้าเห็นสะอาดสะอ้านอย่างนั้นดูข้างหลังนี่ครับ
ถูกต้อง
คือจะไม่มีใครมาช่วยคุณจริง
เออเออเออที่หลังกูใช่ไหม
หนึ่งสอง อึบ
โอเค
โอเคยืนได้แล้ว
โอเค
โอเค
คนเราก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง อ๋อ ก็ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านสักทีนะครับ ก็หมดไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งไลฟ์สดมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ ก็ไปติดตามดูได้ที่ช่องohanaนะ ส่วนวันนี้ก็หลังจากไลฟ์สดมาก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ก็ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็จะนั่งนอนกินเยี่ยว
เข้าห้องน้ำ
ขี้อยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้จริงๆนะ เพราะว่ามันลุกไปไหนไม่ได้จริงๆเว้ย อยากจะไปถ่ายคลิปที่แบบร้านอาหารก็ไป ก็กลัวจะเจอคนเยอะ พอคนเยอะแล้วเขาจะหงุดหงิด
ไม่ไปไปไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ยพี่ดิวต้องเดินแบบว่าใช้กำลังที่ขาเดียวแล้วพอออกออกข้างนอกแบบไม่ต้องไกลเลยแค่หน้าบ้านอะพี่ดิวจะเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วนางจะเหวี่ยงเพราะว่านางหงุดหงิดที่นางทำอะไรไม่ได้ปกติ
ใช่ ใช่ มันจะหงุดหงิดง่าย
ใช่
รู้ตัวเลยว่าหงุดหงิดง่ายมาก
แล้วเขาอ่ะโดน
โอเค <laughs> ปิดคลิปเลยแล้วกัน
ไม่น่า ไม่น่าล่ะ
สำหรับวันนี้ดิวสลอลั่นขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกัน วันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะ ก็ขอโทษทีที่แบบทำให้มันหวือหวาอะไรมากไม่ได้ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไม่บาย